ผลิตภัณฑ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำตาลจากค่ะจากกลุ่มพี่ๆชุมชนบ้านบางหมี่ค่ะทำในรูปแบบของแบรนด์เพียวเฮาค่ะ ปกติพี่ๆเขาจะทำน้ำตาลจากค่ะน้ำตาลจากแล้วก็ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างจะเป็นใบจากลูกจาก น้ำตาลจากตอนนี้เอามาต่อยอดจากปกติจะทำเป็นนั้นรูปแบบของน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวค่ะแต่ตอนนี้เราเอามาทำในรูปแบบของไซรัปซึ่งสามารถเอาไปใส่ในเครื่องดื่มเพิ่มเติมจากน้ำตาลปึกได้ค่ะน้ำตาลปึกจะเป็นน้ำตาลที่เอาไปประกอบอาหารเป็นหลัก ไซรัปจะสามารถเอามาใส่ในเครื่องดื่มได้ประโยชน์ของไซรัป ตัวน้ำตาลจากอะค่ะจะมีความพิเศษก็คือเป็นน้ำตาลชนิดเดียวที่มีความเค็มในน้ำตาลร่วมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาใส่เข้าไปในอาหารหรือเครื่องดื่มอะค่ะจะทำให้อาหารและเครื่องดื่มกลมกล่อมขึ้นกลุ่มของผู้ป่วยสามารถทานไซรัปตัวนี้ได้ค่ะเพราะว่าเป็นน้ำตาลที่มีค่าความเป็นน้ำตาลต่ำกว่าน้ำตาลอ้อยทั่วไปปกติจะมีน้ำตาลสด ค่ะแล้วก็จะมีลูกจาก ที่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะที่สามารถทานได้ช่วงมิถุนาถึงประมาณมีนาค่ะของทุกปีแล้วก็จะมีช่วงของการหยุดทำไปช่วงนั้นก็จะไม่มีผลิตภัณฑ์ทีนี้พอเราเอามา แปรรูปใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ไซรัปพอเราเพิ่มแพ็กเกจตัวนี้เข้าไปอะค่ะระยะเวลาของการหยุดทำไปอะค่ะเท่ากับเรามีสินค้าจำหน่าย ทั้งปีใช่ค่ะเพราะว่ามันสามารถเก็บไว้ได้มีระยะเวลาเก็บไว้ได้นานขึ้นค่ะการอบรมครั้งนี้ก็คือ ที่รู้สึกประทับใจก็คือเพิ่มความรู้ใหม่ๆใช่ค่ะเพิ่มความรู้ใหม่ๆที่เปิดประสบการณ์ใหม่ในมุมมองที่ยังไม่เคยได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ช่วยสนับสนุนเรื่องของแพคเกจจิ้ง ของกลุ่มพี่ๆซึ่ง ราคาหนึ่งแพ็กเกจอะค่ะก็มีราคาสูงเพราะว่าเราจะใช้เป็นตัวแก้ว ในการใส่เพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้นแล้วก็เรื่องของการขยายตลาดค่ะที่ตอนนี้มีกลุ่มรู้จักสินค้าตัวนี้น้อยถ้าครั้งต่อไปมีการจัดอบรมเกี่ยวกับ การพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการร้านค้าก็ดีค่ะ
กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อม ปรับและเปลี่ยน SME ให้ดีพร้อม สนใจขอรับบริการและติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการดีๆได้ที่ www.ddi.dip.go.th หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม โทร 02 430 6871-2